สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ Toyota ประเทศไทยนะครับ มีแผนที่จะเปิดตัว Corolla Cross GR Sport สองพันยี่สิบสอง ในประเทศไทย ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ Toyota Corolla Cross GR Sport สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นแนวรถอเนกประสงค์ขนาดกลาง ที่มาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ ด้วยชุดแต่งสปอร์ตสไตล์ดุดันของ Gazoo Racing หรือตัวย่อว่า จี อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะมาทั้งรอบคันภายนอกภายใน ด้านพละกำลังคาดว่าจะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า มีแผนการเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย พฤศจิกายนนี้อย่างที่ผมได้กล่าวเกริ่นๆไปนะครับ เจ้า Toyota Corolla Cross นะครับ ที่จะมีชุดแต่งรอบคันเนี่ยที่เรียกว่า GR Sport สองพันยี่สิบสอง ใหม่ เป็นรถในตระกูลพิกัด B เอส ยู วี รุ่นใหม่นะครับ ที่จะได้รับการตกแต่งเนี่ยให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ด้วยชุดแต่งสปอร์ตจากทาง จี อาร์ รอบคันเลยทีเดียว ทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงภายในห้องโดยสารนะครับ ที่สเปคเนี่ยจะเผยโฉมให้ในเมืองไทยครั้งนี้ คาดว่าหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกับรุ่นที่เปิดตัวที่ไต้หวัน ซึ่งเปิดตัวไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา พร้อมกับช่วงล่างนะครับ จะมีการปรับปรุงมาใหม่ ทางด้านงานดีไซน์ภายนอกนะครับ ต้องบอกท่านเพื่อนๆนะครับว่าสวยนะครับ สวยมากๆตามสไตล์ GR Sport โดยจะได้รับการอัปเกรดมาใหม่นะครับ โดยให้ดูสปอร์ตขึ้น ด้วยชุดแต่งสปอร์ตจากทางโรงงาน โดยจะเป็นชุดแต่งจากค่าย GR Sport เริ่มจากขอบกระจังหน้านะครับ จะเป็น จี อาร์ ทรงหกเหลี่ยมนะครับ สีดำดีไซน์ใหม่ ออกแบบรับกับโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี กับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะครับ และกันชนหน้าเนี่ยจะโทนสีดำมาพร้อมไฟตัดหมอกหน้าทรงกลมนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี เช่นกัน และยังไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับ เจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับการติดตั้งการ์ดกันกระแทกสีเงินที่ด้านหน้า ที่เสริมความแข็งแกร่งบริเวณกันชนหน้าและหลัง และชายประตูรอบคันเลยทีเดียวนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมาในแบบทูโทนหลังคาสีดำ พร้อมติดตั้งราวและหลังคาสีเงินนะครับ เพื่อตัดกันกับสีตัวรถ กระจกมองข้างเนี่ยจะสีดำ พร้อมเข้าชุดกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่เป็นสีรมดำแบบสโมกโครม กันชนหลังเนี่ยดีไซน์มาใหม่นะครับ และติดป้ายสัญลักษณ์ GR Sport ไว้ที่ด้านท้าย เพื่อความสวยงามบ่งบอกว่านี่คือ GR Sport ทางด้านงานดีไซน์ภายในของ Toyota Corolla Cross GR Sport ตัวใหม่นะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารเนี่ย จะถูกตกแต่งมาในโทนสีดำเบาะนั่งหุ้มหนังสีดำนะครับ ตกแต่งพนักพิงศีรษะนะครับด้วยสัญลักษณ์แบบ จี อาร์ ฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้าแบบแปดทิศทาง พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสามก้านหุ้มหนังนะครับ จอแสดงผลข้อมูลเนี่ยการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้ว หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว มาพร้อมรูปกราฟิกแอนิเมชันในขณะเริ่มต้นการใช้งานแบบปุ่ม Push Start ติดโลโก้ จี อาร์ มาให้ด้วย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกอิสระนะครับ พอจะมาพร้อมช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งด้านหลังแยกพับได้ หกสิบต่อสี่สิบ พนักวางแขนด้านหลังมีมาให้นะครับ ทางด้านขุมพลังของเจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport สองพันยี่สิบสอง นะครับ คาดว่าจะมากับขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ ที่ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าสิบแปด แรงม้า มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่แรงดันไฟฟ้า หกร้อย โวลต์ ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ แบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยหนึ่งจุดหก โวลต์ ซึ่งถ้ารวมกับพละกำลังจากเครื่องยนต์และมอเตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เข้าด้วยกัน จะได้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้นะครับ ทางด้านช่วงล่างเนี่ยของเจ้า Toyota Corolla Cross จี อาร์ นะครับ ในส่วนของโช้คอัพและสปริงนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวยืดเชสซีที่ทำจากวัสดุอลูมิเนียม นอกจากนั้นนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าก็ได้รับการปรับแต่งใหม่ เพื่อช่วยให้การขับขี่เนี่ยเป็นไปได้อย่างมั่นใจเวลาเข้าโค้ง เวลาขับขี่นะครับ ทางด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense สองจุดศูนย์ ก็จะประกอบด้วยถุงลมแบบ เจ็ด ตำแหน่ง ระบบควบคุมปรับความปรับลดความเร็วอัตโนมัตินะครับ แบบ ดี อาร์ ซี ซี ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องกลางเลนแบบ พี ซี เอส ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ แอล ดี ดับเบิลยู ซึ่งระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบคันนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะมีมากับ Toyota Corolla Cross GR Sport สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่จะมีมากกว่านี้นะครับ เช่น อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยทั่วไปอีกนะครับ ทางด้านสีสันเนี่ย ที่วางจำหน่ายในไต้หวันเมื่อเปิดตัวเมื่อเดือนกันยานะครับ จะมีมาให้เลือกด้วยกันสี่สี ส่วนในประเทศไทยนะครับ ต้องรอดูอีกทีนึงครับ ก็คงจะไม่น้อยหน้ากัน แต่สีทางไต้หวันเนี่ยก็จะประกอบด้วยสีเทาดำ สีแดง สีเงิน และสีขาวนะครับ ส่วนทางด้านสนนราคานะครับ อดใจรออีกนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นปลายเดือนนี้เราจะได้รู้ราคากันนะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross GR Sport สองพันยี่สิบสอง ใหม่ แต่ถ้าพูดถึง GR Sport นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็เปิดตัวไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็คือ จี อาร์ Yaris จี อาร์ Supra Hilux Revo GR Sport แล้วก็ Fortuner GR Sport ก็จะเป็นการเสริมชุดแต่งรอบคันให้ดูดุ มีการปรับปรุงช่วงล่างมาใหม่นะครับสำหรับรถในตระกูล จี อาร์ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand และฝากเข้าไปอ่านบทความได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CAR Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับ ในวันนี้ต้องจากลาไปก่อน หากทราบราคาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราทางเราจะนำมารายงานให้เพื่อนๆทราบโดยทันที สวัสดีครับ